พันธุ์ไม้ไผ่เด้อจ้ะ พันธุ์ไม้ไผ่ ยายพรชำไว้ขาย มีไผ่กินซุง ไผ่ตง ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่กินซุง ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่ซางมน ชำไว้ถ้าขายจ้ะ พอดีมันออก สิตัดถิ่มก็เสียดายมัน มันออกฮากออกหน่อนะจ้ะ สิตัดถิ่มก็เสียดายมัน บ่ขายแพงดอก กระถางละ 30 บาทจ้า ชำไว้ขายยามฝนจ้ะ อันของเล็กๆ น้อยๆ เฮาก็เฮ็ดไว้มันเป็นประโยชน์จ้ะ ดีกว่ามองข้าม อันใดสิเป็นประโยชน์ เฮาก็เฮ็ดไว้ให้มันเป็นประโยชน์ ได้เงิน ได้มีรายได้เข้าในครอบครัวนำจ้ะ พี่น้องจ้า มีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ เนี่ย มันออกตาเลยเด้ ติดละ อันนี้ไผ่ตง ไผ่ตงลืมแล้ง ออกทั้งปีทั้งชาติเลยจ้ะ ออก ก็แม่นออกทั้งปีทั้งชาติ อันส่ำสิกินนั่นนะ โอ้ย ส่ำสิกินนั่น บ่ทนกินดอกพี่น้อง เขาขาย 50 60 ยายพรขาย 30 บาท สามต้น 100 35 บาท สามต้น 100 จ้ะ นี่ อันนี้ก็แตกละ แตกละ ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แตกหน่อแล้วจ้ะนี่ เฮ็ดไปซั่นล่ะ ไคกว่าอยู่ซื่อๆ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ เฮ็ดบ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่ได้ขายก็ได้กิน มีแต่ได้อย่างเดียวเด้ ยายพรว่า <laughs> ส่ำนี้เด้อจ้ะ